มาพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับผม กับข้าวเหลือเอามาอุ่นเอาครับผม แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะ ท้าวให้เบิ่งเลย เห็ดเผาะเต็มๆครับผม เอามาอุ่นเอาพี่น้อง แกงเห็ดเผาะ แล้วก็แกงเผ็ด แกงเผ็ดหมู แกงเผ็ดหมูติดมัน นี่แกงเผ็ด กินกับข้าวเจ้าเด้นี่ โอ้ย กับข้าวหลายอย่างครับผม ทอดหมู แจ่วปลาแดก ผสมบักพริก มากินกับข้าวเหนียวกันครับผม สุผู้สุคน อ่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวมาจ้า มาเด้อ
สวัสดีครับ
ข้าวเหนียว นึ่งใหม่
ๆ นึ่งใหม่ๆ มา คำข้าวใหญ่ หิว หิวข้าวเลย ต้องก็บอก กับหมูทอด หมูแดดเดียว ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อ
จ้ะ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ปลาร้าสับ ปลาส้ม
ผมข้าวตา สาย สาย แกงเห็ดเผาะแซ่บจัง แตกเปาะๆ
ผักอันนี้มันส้มกว่าผักอันนั้นเนาะ ผักติ้วเนี่ยมันส้มกว่าผักส้มโม
แม่น ผักติ้วมันสด ส้ม แห้งดอกมันแห้งส้ม
แม่นบ่
ดอกมันแซ่บ แกงใส่ปลาสุดยอด กับข้าวอยู่ในตู้เย็นนั่น ตู้จบพอคัดออกมา แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้ะ ข้าวเที่ยง <laughs> ค่อยเอาไม้มาเสี่ยง
ไปเลย แจ้งจบจะมาไป เป็นแนวแซ่บๆ ผักนี่บ่ได้กิน
น้ำ
เอามาโซ่ โทรศัพท์ ข้างหลัง
จังยาเจ้า
ยาหยัง
จักยา
วิตามิน
อืมแล้วก็นอนเลย
แก้วบองมาย่างจ้ะ หมูแบบเดียว มาแซ่บนำกันพี่น้อง ของแซ่บด้วยของแซ่บบ้านเฮา คนกับข้าวเก่า
คือบอกกระเทียมหน่อยนั่นจังแซ่บ กระเทียมหน่อย
เนาะ
จังแซ่บ โอ้ นั่น นั่นอีกแล้ว
บืนซื่อๆ ขนมจีนข่อยเหลืออยู่เด้อ
ต้องไปกิน
หิวข้าวครับ เจ้าหาข้าวมาครับ ได้กินทอดหมู หอมๆ มันเกินน้ำลายเกือกๆอยู่ไว้ลูก
หิวข้าววะเจ๊
ขนมจีนบ่ได้กินเนี่ย เก็บไว้เดี๋ยวข่อยกินกับขนมจีนข่อย เก็บไว้คราวเดียว จักหน่อย กินหมดมื้อ ใครอยู่บ้านพี่น้อง หมูเลยเหรอ หมูแดดเดียว เนี่ยเนื้อแดดเดียวใส่กรอก
ได้สั่งได้จ้า
ปลาส้ม ส้มปลาไม่ปลาตะเพียนปลาจีน เอากินเถอะเดี๋ยวจะกวยเดี๋ยวจะไปมึงลูกให้
ไปอิ่มแล้ว
หืม
ไปอิ่มแล้ว มันบ่ได้เป็นหยังไปเบิ่งมันเฮ็ดหยัง มันนอนอยู่ซื่อๆนอนเล่น
เดี๋ยว
นอนจะตื่น
บ่ ข่อยจะเก็บท้องไว้ข่อยกินกับขนมจีน
ไปอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ เฮ็ดอันนี้คือแซ่บเลยวะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดกระลอกแกลก เออเฮ็ดหยัง
เดี๋ยว เฮ็ดปวก
มันอยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องเด้บ่แม่นเห็ดปวก เห็ดปวกนี่เพาะพันธุ์บ่ได้เด้
มา
เห็ดปวกมันเป็นเห็ดที่เพาะพันธุ์บ่ได้ ราชินีของเห็ดเนาะ เห็ดปวก เห็ดโคน
อันเดียวกัน
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวก ภาษาไทยเอิ้น เห็ดโคน ภาษาอังกฤษเอิ้น spinach
อย่าสำเดาละ เจ้าเว้าสำเดานี่ บ่ได้ อย่าแนมหน้า หมูแซ่บนะพี่นะ ห้องนี่เพิ่นใหญ่ออกเพิ่นมีเสียงเล็กหน่อย
ไม่เอา
ฮะ
อ๋อ
เสียงเล็กหน่อยอยู่
นั่นไงย่างขึ้นบันไดเหรอบนห้อง
บ่ ว่าแม่นเด็กหน่อยหยอกกันอยู่ห้อง
อืม
เอาไว้ถามเจ้าอยู่ เออ
กุมารทองเพิ่น
ฮะ
บอกว่าต้อง กะ เอามาขี้เดินเด้
บ่เจ้า เด็กน้อยวัยรุ่นหยอกกันไหม
อ๋อบ่แม่น
อยู่ห้องนี่บ่
อืม ห้องนี้เพิ่นบ่ค่อยอยู่ห้อง เพิ่นบ่ค่อยอยู่
บ่มีคนอยู่เลย
ไปเรียนหนังสือน่ะ
มีแต่เฮา
อืม เอาเว้นบ่มีไผอยู่เลย มีเล็กหน่อยมหาวิทยาลัย
ตำรวจก็ไปโรงพักว่าติ
อืม ว้า ลืม กินหลาย จะนี่แล้วอยู่ผู้เดียว มื้อนี้วันศุกร์ ตาหน่อยหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ให้แพรวารับออเดอร์ไว้ ส่งวันจันทร์ครับผม ส่งของส่งวันจันทร์
เอายา
ฮะ ยังก็
เอายาล้างมือกินนี่หอมอยู่
เห็ดอันนี้แซ่บปะ
น้ำยาล้างมือกิน
มันกินดูบ่เห็ดเผาะเลย แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ ป่นบ่ ตำแจ่วบ่ เห็ดเผาะนี่แหม ตำแจ่วแซ่บเด้อ ตำแจ่วดีกว่ามื้อแลง พอได้กินกับข้าวเหนียว
อันเห็ดเผาะหามาตลาดหาอันแต่กินบ่ได้แข็ง อันนี้ถือว่าเห็ดเผาะอ่อนเด้อน่ะ เห็ดเผาะเนี่ย รุ่นนี้แก่แล้ว รุ่นเนี่ยแก่
เดี๋ยวจะตำแจ่วอีกเมนูหนึ่ง ซุป
เป็นเล่นน้ำตุ๊กตา
เตี้ย โอเคพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวจังสิกินกับนมจีน ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ แซ่บมากเลยมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียว